สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ Challenge Mode ประจำวันที่ ห้า เดือน เก้า สองห้าหกห้า กับเกม Plant versus Zombie Hero ค่ะ วันนี้เราจะได้เล่นเป็น Rust Bolt ด้วยนะคะ skill แรกของ Rust Bolt นะคะ Heroic Health นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะฮิวเลือดฮีโร่หกค่ะ skill ที่ สอง นะคะ Cut Down to Size ทำลาย plant ที่มี damage ห้า ขึ้นไป skill ที่ สาม Rock Wall ค่ะทำให้ซอมบี้ตัวหนึ่งนะคะ damage เอ้ยไม่ใช่เลือดบวก ห้า ค่ะ และ skill สุดท้าย Shrink Ray นะคะทำให้ plant ตัวหนึ่ง damage ลบสามแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีตัวนี้อยู่ในมือด้วย Zombology Teacher นะคะ มี damage สองเลือดหนึ่งมูลค่า หนึ่ง สมองค่ะ ตัวนี้จะทำให้ราคาของซอมบี้ trick card นะคะ ลดลง หนึ่ง สมองค่ะ อ่ะ มา วันนี้จะได้เจอกับใครไซตรอน versus Rust Bolt ค่ะ โอเค ไซตรอนนะคะเลือด ยี่สิบ เราก็เลือด ยี่สิบ ใครเลือดหมดก่อนแพ้ โอเค การ์ดมีแต่ trick card ทั้งนั้นเลย โอ้โห trick card เต็มมือเลยทุกคน อ้าว เดี๋ยวเอ้ยอย่างนี้เราก็ได้เปรียบสิ เพราะเรามี Zombology Teacher อยู่ในมือ เอามันจะฆ่าเลยเหรอ มันจะฆ่าเลยเหรอ อ่ะ เราเพิ่มสมองแล้วกัน เออ เพิ่มสมองให้เราในทุกๆ turn นะคะ ฆ่าเลย มันฆ่าเลย อ่ะ ตอนนี้ไม่มีซอมบี้ละ มีตัวนี้นะคะ เป็นซอมบี้ สร้างซอมบี้ได้อยู่ อ่ะ เราจะ เราเอาไงดี เอาตัวนี้ดีกว่า ทำลาย plant ที่มี damage สองหรือต่ำกว่า ตายหมดเลย ต่อไปนะคะ เราก็ไม่มีซอมบี้เล่นอยู่ดี เดี๋ยว จด จด จดการ์ดดีกว่า จดการ์ดแล้วก็เดี๋ยวปูพื้นนะคะ นี่ปูพื้น ทำให้เวลาเล่นซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่เล่น plant นะคะ จะถูกดูดมาเลนนี้ แล้ว plant ตัวนั้นก็จะ damage ลบหนึ่งค่ะ เราวาง อ่ะ ตัวนี้นะคะพอโผล่มาจาก gravestone นะคะ ก็จะทำให้ plant ตัวหนึ่ง damage ลบสองค่ะ ต้องดูก่อนว่าทางนู้นจะเล่น plant อะไร โอเค ถูกดูดมานี่ ถูกดูดมานี่ก็ damage ลบหนึ่งอยู่แล้ว พอนี่โผล่มานะคะ ก็จะทำให้ตัวนี้ damage ลบสอง เท่ากับตัวนี้ไม่มี damage เลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างซอมบี้ที่มี damage สองหรือสามไว้ในเลนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เลือดทางนู้นเหลือสิบหกแล้วค่ะ ต่อไป ต่อไปเล่นตัวนี้อีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน โอเค อ่ะ เล่น plant อะไรมานะคะ จะลบ damage เลย เนื่องจากตัวนี้มี skill Team Up นะคะ เขาเล่น plant เนี่ยก็จะถูกดูดมาเลนนี้ ลบ damage นี่ลบตัวไหนดี plant คงกระพันใน turn หนึ่ง โอเค งั้นลบ damage ตัวนี้ละกัน โอ้ไม่ เดี๋ยว ดูก่อน ลบสอง damage เหรอ เอ่มก็ลบอันนี้แหละ ทำลาย plant ที่มี สอง damage หรือต่ำกว่า ปึ๊บ สอง มันเปลี่ยนพื้นค่ะ เปลี่ยนพื้นนะคะ ถ้าเกิด plant เล่นเลนนี้เรามี skill เล่นในน้ำนะคะ จะ damage บวกสอง แล้วถ้าเกิดซอมบี้ที่ไม่มี skill ในน้ำก็จะ damage ลบสองนะคะ เมื่อกี้เราก็เลย ไม่มี damage เลย เปลี่ยนพื้นนี่คือแบบเปลี่ยนเกมไปเลย โอ้ มันเพิ่ม meter block ให้เต็มค่ะ โอเค เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ทำลาย plant ที่มี damage ห้าขึ้นไป แล้วก็ สุ่มการ์ดขึ้นมือค่ะ โอเค ยิงสองติด meter block ปึ๊บ แล้วก็ยิงสองทำลาย แล้วโดนสองค่ะ ตัวนี้ มา Fly Trap เมื่อเจ็บนะคะ ซอมบี้ฮีโร่จะขโมยซูเปอร์ จะขโมย block meter ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นตัวนี้ค่ะ ทำให้ trick card นะคะ มูลค่าแพงขึ้นสองสมอง แล้วก็เดี๋ยวหาอะไรมาวางไว้กัน damage เอาไว้ก่อนค่ะ มันแปลง มันแปลงร่างซอมบี้ของเรา โอเค ยิงสอง ปึ๊บ ตาย ตัวนี้ตาย สุ่มการ์ดขึ้นมือค่ะ สอง ปึ๊บ โอ้โห วันนี้มันก็โหดนะเนี่ย แต่ว่ามันเหลือการ์ดแค่หนึ่งใบในมือ ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก เรามี Rocket Science นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำลาย plant ที่มี damage สี่ ซึ่งทำลายตัวนี้ได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราเอาวางนี้ แล้วก็เดี๋ยวทำลายตัวนี้ จากนั้นเราก็วาง วางตัวนี้ โอเค ทำลายตัวนี้ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำลาย plant ที่มี ทำลายตัวนี้ก่อนดีไหม แต่เรามีตั้งเจ็ดสมอง ทำลายได้สองตัวเลยทุกคน แล้วก็ตัวนี้ด้วย ปึ๊บ ทุกครั้งที่เราเล่น trick card ตัวนี้ก็จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งค่ะ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ค่ะ ทำให้ซอมบี้ฮีโร่ของเรานะคะ เลือดไม่ต่ำกว่าหนึ่งค่ะ จะไม่มีวันตายถ้าตัวนี้ไม่ตายนะคะ เลนนี้เนี่ย ฉันปล่อยไปได้ยังไงเนี่ย ทางนู้นการ์ดเหลือสองใบ เอามาขวางเอาไว้ โอ้โห มันทำให้สมองของเรา หายไปหมดเลย หวังว่าเราจะติด meter block นะในรอบเนี้ย นั่นไงดีมาก หิวเลือดก่อนเลย หิวเลือดก่อนเลย ปั๊บ ทางนู้นก็ติด meter block ค่ะ สร้างวอลนัท โอเค ไม่เป็นไร ปึ๊บ โดนมาสอง damage อ่ะ วางตัวนี้ค่ะ กัน damage เอาไว้ ถึงแม้มันจะไม่มี damage ก็ตาม แต่ก็กัน damage จาก plant นะคะ เอ่มโอ้โห เอ่มอ่ะ ตอนนี้ยังไม่เล่นอะไร ไม่เล่นอะไร ดูไปก่อนเฮ้บสี่ damage ปึ๊บ ความหวังของเราอยู่ที่เลนกลางนี่แหละทุกคน เพราะเรามีไอ้ตัวนี้ทุกคน Destroy Plant ที่มีสอง damage หรือต่ำกว่า อ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ความหวังของเราอยู่ที่เลนกลางเลยว่ามันจะลง plant ที่ต่ำกว่าสอง damage อ้าว เราก็เล่นไม่ได้อยู่ดี มันเล่นไม่ได้สักตัว ปึ๊บ ปึ๊บ สี่ ทางนู้นเลือดเหลือหนึ่งค่ะ โดนอีกสี่ โอ้ไม่ มีแต่ trick card หวังว่าใช้อันนี้แล้วเราจะได้ซอมบี้นะคะ ฮึบ trick card โอ้โห ได้สมอง งี้เราอาจจะอาจจะชนะอยู่ทุกคน ตัวนี้ยิงเราโดน สองตัวนี้ยิงติด meter block ต้องดูว่าติดหรือเปล่า สี่ ติด meter block เราก็ชนะสิ ทำให้ซอมบี้ตัวนี้เลือดบวกห้า แทบเลือดเลือดกระเด็น เลือดตากระเด็นเลยกว่าจะชนะได้ เกือบแพ้เลยนะทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมค่ะ นี่ก็คือ Challenge Mode ประจำวันที่ ห้า เดือน เก้า สองห้าหกห้า ค่ะ เจอกันใหม่part หน้าค่ะ บ๊ายบาย